สนับสนุนช่วงกิจกรรมนำสุขโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายอาตมาพระครูโคสิทธิ์สุทธสอนเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง ปัจจุบันวัดของเรานั้นกำลังสร้างอุโบสถสองชั้นเหมือนที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็มีโครงการสำเร็จมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากนี้ไปก็ต้องสร้างต่อไปอีกเพื่อให้แล้วเสร็จ เมื่อโครงการสร้างอุโบสถสองชั้นนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าพวกเราทั้งหลายได้มีการทำบุญสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปขอเชิญชวนญาติโยมที่เป็นส่วนหนึ่งที่เคยทำบุญมาแล้วในอดีตและก็ท่านที่กำลังจะมาทำในอนาคตขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอุโบสถหลังนี้จงเป็นบุญใหญ่บุญศักดิ์สิทธิ์ที่จะย้อนกลับไปหาพวกเราทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยอานิสงส์มาร่วมกันสร้างอุโบสถหลังนี้ขอเจริญพร